กองอำนวยการน้ำแห่งชาติแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอาจเกิดภาวะดินโคลนถล่มได้ด้วยนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สาม กันยายนนี้ ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจอมทองและอมก๋อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองขุนยวมและสบเมยจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองโกสัมพีนครชานุวรลักษบุรีคลองลานไทรงามพลานกระต่ายและลานกระบือจังหวัดตากอำเภอเมืองท่าสองยางพบพระแม่ละมาดแม่สอดวังเจ้าและอุ้มผางจังหวัดพิษณุโลกอำเภอชาติการนครไทยเนินมะปรางและบางละกำจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอน้ำปาดภาคอีสานจังหวัดเลยอำเภอนาแห้วผาขาวภูเรือและวังสะพุงจังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสารและบ้านแท่นจังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพภูเวียงเวียงเก่าสีชมพูหนองนาคำและหนองเรือจังหวัดสกลนครอำเภอบ้านม่วงวานรนิวาสและอากาศอำนวยจังหวัดมหาสารคามอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอเมืองนากลางนาวังและศรีบุญเรืองจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาด ภาคตะวันออกจังหวัดระยองอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองขลุงเขาคิชกูฏท่าใหม่นายายอามมะขามและแหลมสิงห์จังหวัดตราดอำเภอเมืองเกาะกูดเกาะช้างเขาสมิงคลองใหญ่บ่อไร่และแหลมงอบภาคใต้จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะและพะโต๊ะจังหวัดระนองอำเภอเมืองและกระบุรีจังหวัดพังงาอำเภอเมืองคุระบุรีตะกั่วป่าและท้ายเหมืองจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองกะทู้และถลาง พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังเป็นพิเศษช่วง ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง สาม กันยายนนี้นะครับเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มครับ